ก็ใส่การตำในครกคือกันล่ะค่ะ บาดนี้ไปกินอยู่ร้าน นี่ตำบักยมนะคะบักยมเก็บสดๆจากหน้าบ้านเฮาเลย นี่มันเฮิมใกล้จะสุกแล้วนะคะ มันก็บ่ค่อยส้มปานใดนะคะ นี่อีกต้นหนึ่งบ่ทันได้ตรง มันยังดกอยู่ ต่อยไปจักรอบแล้วนี่
ให้มันหมดเลยเด้อ
อีสิ
โอ้ยไปแล้วก็ฟังแม่ปลาร้าบ่ยมสิ
<laughs> เยาะ ใส่แต่เวียกผู้เฒ่าล่ะ
ลิ้นก็โยมขึ้นในเป็นหยังจังสูดินไว้ซ้ำบ่ตอยนะเว้ยนั่น
อ้าวอ้าวอ้าวทำลายข้าวของทรัพย์สินเด้ยาย
นี่งานนี่มันบ่ถึงเฮาผู้เจ้า
หน่วยใหญ่ของเรา
บ่ไหวว่าจังไหนมันมาเข้าเวรน้ำข่อยนี่ล่ะมันสิไปเฮ็ดประวัติบายเพิ่นสิเอาออกมันบัน
หน่วยใหญ่ของ
มันก็
หน่วยใหญ่
อย่า
โอ้มันสุกแล้วเด้นี่
เป้าแม่
นี่จ้าบักยมที่เฮาตอยมาวังหันนี่เด้อค่ะเฮาล้างแล้วเรียบร้อยส่วนหนึ่งนะคะ อันนี้ตำครกหนึ่งกินเนาะ วิธีที่อยู่บ้านนี่เพิ่นใส่เด้อค่ะ สิเอาบักยม ใส่ในถุง บางคนเพิ่นก็สิตำในครกแม่นบ่ค่ะตำในครกแล้วน้ำมันสิกระเด็น เอาใส่ถุงแบบนี้สิใส่สากทุบ มันสิลดเวลาการตำเด้อจ้ะ อันนี้เห็นแบบเวลาเราไปซื้อเนาะแม่ค้าเพิ่นเฮ็ด แบบนี้มันสิง่ายเด้อค่ะ นี่ ส่วนเราสิตำคือเวลาแต่กี้ก็ใช้การตำในครกคือกันล่ะค่ะ บัดนี้ไปกินอยู่ร้าน ไปยืนท่าไปสั่งอยู่ร้านเนาะไปซื้อบัดนี้เห็นแม่ค้าเพิ่นเอาใส่ถุงพลาสติกจั่งซี้ล่ะค่ะ เอาใส่ถุงก๊อบแก๊บแล้วเพิ่นก็ตีตีตีจั่งซี้แหม ว่าเอาแหลกหลายแหลกน้อยส่ำใด นี่ค่ะ นี่เห็นบ่ ต่อไปเราสิเริ่มตำเนาะค่ะบักพริกเนาะค่ะ 8-9 หน่วยแล้วแต่ไผมัก เผ็ดน้อยเผ็ดหลายเนาะค่ะ ก็ตำบักพริกซะก่อนให้พริกแหลกเผ็ดมันแสบท้องเด้อจ้ะ อ่ะเราใส่กระเทียมนำเนาะจ้ะผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่ ครกก็ตุยลุยตุยลุยอยู่ เป็นตาซื้อสากใหม่อยู่ สากมันบ่พอดีกับครกครกมันละตุยลุยตุยลุยนี่ค่ะตำประมาณส่ำนี้ล่ะ แหลกหลายมันสิ นี่ค่ะ บักยมที่เราทุบไว้ ใส่ลงไปเลย เต็มครก เต็มครกเลยค่ะ ก็ตำอีกแหน่จักหน่อยคันบ่แหลก ใส่กะปินะจักหน่อยหนึ่งบ่ต้องใส่หลายนะคะ บางเทื่อเวลาที่เราตำของพวกนี้ค่ะ บางเทื่อตำบักยมนี่เราสิใส่กล้วย หรือว่าใส่หำบักมี่ หำบักมี่ <laughs> ภาษาอีสานหำบักมี่หำบักมี่มันคือดอกโตผู้ของขนุนน่ะค่ะ ดอกโตผู้ของขนุน เขาเอิ้นหำบักมี่อยู่ในบ้านนอกเราเนาะ น้ำตาลเด้อค่ะ อันนี้เป็นน้ำตาล น้ำตาลบักพร้าว ใส่จักประมาณครึ่งช้อน แล้วแต่ความหวานผู้ใดมักน้อยมักหวานหลายเนาะค่ะ บาดนี้ กะ ปลาแดกบ้านเราปลาแดกแม่ใหญ่ข้อยเองนะคะ จัก2-3 ช้อน ห่าลางเทื่อผู้เพิ่นอยากกินตอนนะคะ นี่ตอนปลาแดกนี่ค่ะปลาแดกแม่ใหญ่หมักเองงามๆเลยค่ะ บางลางเทื่อเราก็สิต้มเนาะค่ะลางเทื่อเราก็จั่งซี้ไปเลย ปลาแดกเราหมักเอง ปลอดภัยหายห่วงค่ะ ผงชูรสนิดหน่อยนะคะจักปลายช้อนแล้วแต่เนาะค่ะ อันนี้แล้วแต่ผู้ใดมัก มักน้อยมักหลายแค่นี้ล่ะ น้ำมันเริ่มออก น้ำบักยมจวกๆเลยค่ะ นี่นี่นี่ เป็นตาแซ่บบ่ ถ้ามีหำบักหมี่เนาะหรือว่ามีอันนั้น อันกล้วยลางเทื่อก็ตำใส่กล้วยลางเทื่อก็ตำใส่หำบักมี่คันบ่มีก็ตำบักยมด้อๆจั่งซี้เลยค่ะ แซ่บคือกันแซ่บคือกัน โอเค ซิม บ่ทันนัวปานใดค่ะ ขอใส่น้ำปลาไปนิดนึงเด้อค่ะ ประมาณจักช้อนหนึ่ง สิได้นัวๆ อ่ะซิมอีกรอบ สุดยอดสำหรับมื้อนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ นี่นี่นี่ตำบักยมนะคะบักยมเก็บสดๆจากหน้าบ้านเฮาเลย นี่มันเฮิมใกล้จะสุกแล้วนะคะ มันก็บ่ค่อยส้มปานใดนะคะ ถ้ามีหำบักหมี่หรือมีกล้วยนี่ โอ้ยสิแบบสุดยอดเลยเด้อค่ะ แต่ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วเนาะจ้า เดี๋ยวไปกินตำบักยมแซ่บๆนำกันเด้อจ้าป้าป้าป้า